สวัสดีครับ พามาดูใบตัดหญ้าครับ ใบตัดหญ้าของใครที่ผ่านการใช้งานมาแล้วแบบ โชกโชนนะครับ เจียแต่งฟันไปหลายรอบแล้ว จนสุดท้ายเนี่ยฟันมันหมดแล้วนะครับ ฟันมันหมดแล้ว ก็สามารถนำมา DIY ครับ นำมาดัดแปลงใส่ฟัน เพิ่มเข้าไปอีกได้เป็นแบบนี้เลย อันนี้เป็นฟันของรถเกี่ยวครับ นำมาประยุกต์ DIY ใส่ใบตัดหญ้าแบบนี้ เราใส่2ตัวก็พอนะครับ ยึดน็อต2ตัว ข้างละ2ตัวครับ น็อตเนี่ย ต้องใส่2ตัวเพื่อป้องกันคายนะครับ แล้วก็ใส่น้ำยากันคายด้วย นะครับ ถ้าหากใครไม่มีเกลียวสปริงนะ ก็ใส่น็อต2ตัวล็อกไว้ ถึงแม้จะมีเกลียวสปริงก็ต้องใส่น็อต2ตัว ล็อกไว้ป้องกันคาย ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็ต้องใส่น้ำยากันคายแบบนี้ด้วย อันนี้ใส่น้ำยากันคายนะครับ น็อตสปริงไม่มีก็ต้องใส่น้ำยากันคาย แบ่งครึ่ง ใส่ฝั่งตรงข้ามกัน เวลาใส่ต้องกะระยะให้ดี ใส่ตรงข้ามกัน ใส่ให้มันเสมอ balance กัน เวลาเอาไปใช้งานมันถึงจะได้ไม่ใบมันจะได้ไม่กระพือครับ ใบมันจะได้ไม่ตีไปตีมา อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ DIY นะครับ ใส่เข้าไป เวลาเอาไปตัดนะครับ เราก็จะตัด เวลานั่น เรา อยู่ที่เครื่องนะครับ เรายกเครื่องมานะ หันหน้าลงไปแบบนี้ ใบมันก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับ ไอตัวน็อตเนี่ยจะหันขึ้นฟ้านะครับ หันขึ้นฟ้า ส่วนฝั่งนี้ เราก็เอาฝั่งนี้เนี่ย ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ ใส่แบบนี้เลยเพื่อที่จะให้หน้าสัมผัสนะครับ มันแนบสนิทนะ หน้าสัมผัสไอตัวนี้มันจะได้แนบสนิทกันดี ถ้าหากเราพลิกใบกลับทางมาปุ๊บ นะ พลิกใบกลับทางมา มันจะทำให้ ไอเฟืองตัวนี้นะครับ มันจะมีช่องว่าง ไอตรง slope ตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องว่าง ตรงนี้นะครับ ตรงที่มัน slope เนี่ย เพราะฉะนั้นก็เลยใส่ฝั่งนี้นะครับ เพราะมันเรียบเสมอกัน เรียบเสมอกันเลย อันนี้นะครับ แนะนำมา เป็นอีกหนึ่งการประยุกต์ DIY ถ้าหากของใครมีใบตัดหญ้าเก่าที่ไม่ได้ใช้งานหรือใช้งานอยู่นะครับ แต่มันใบมันสึกอย่างเงี้ย เราก็เอามาดัดแปลง ใส่ใบเกี่ยวใบของ ฟันเขาเรียกว่าฟันนะครับ ฟันรถเกี่ยว ก็มาดัดแปลง DIY ใส่ได้ อันนี้มันเป็น คมแบบเนี้ย โอ้โห ตัดเนี่ยตัดหญ้าคมนะครับ ตัดหญ้าคม แล้วก็ใช้งานดีด้วยนะใช้งานดีด้วยแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ใบมันหลุดนะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ใบมันหลุด เราต้องใช้น็อตที่มีคุณภาพนะครับ อันนี้ลูกค้าเอาของมาให้เราใส่นะ คือ ก็เลยจะแนะนำลูกค้าเพิ่มเติมอีกว่าเฮ้ยถ้าอยากให้มันดีกว่านี้นะครับ เราต้องไปใช้น็อตที่มีคุณภาพกว่านี้ ไปใช้น็อตที่มีค่าความแข็งค่าความเหนียวกว่านี้ครับ เนี่ย ตรงหัวน็อตเนี่ยมันจะมี ตัวเลขบอกอยู่นะครับ คือถ้าหากตัวไหนที่ไม่มีตัวเลขเนี่ยแสดงว่าค่าความแข็งของน็อตตัวนั้นมันอ่อนนะครับ ถ้าหากมันมีตัวเลข หรือตัวอักษรนะครับ มันก็สามารถบ่งบอกได้ว่าเฮ้ยค่าความแข็งเนี่ย มันเท่าไหร่เท่าไหร่ คือยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวเลขมากค่าความแข็งมันจะมาก คือยิ่งมากเท่าไหร่ ค่าความแข็งของน็อตก็จะมากเท่านั้น แต่ถ้าหากตัวเลขมันน้อย ค่าความแข็งก็จะน้อย ผมแนะนำให้หา น็อตที่มีค่าความแข็ง สูงนิดนึงนะครับ เพื่อที่ป้องกันน็อตขาด นะป้องกันน็อตขาด แต่ถ้าหากใครเอาไปตัดหญ้าให้วัว ตัดหญ้าอ่อนๆให้วัวโดยไม่ ไป กระแทก นะครับ ตัดไปแล้ว ไม่ไปกระแทกพวกเศษกิ่งไม้อันใหญ่ๆแบบเนี้ย คือตัดหญ้าเพียวๆเลยเนี่ย เอาน็อต ธรรมดาทั่วไปก็ใส่ได้นะครับ เอาน็อตธรรมดาทั่วไปก็สามารถใช้งานได้ แต่แนะนำให้ดีก็ใส่น็อตที่มีขนาดความแข็ง ที่สูงนิดนึงก็จะดีเพื่อเป็นการ safety นะครับ เวลาตัดก็ต้องใส่รองเท้าบูทหรือว่า ใส่สนับแข้งนะครับ ป้องกันไว้จะดีนะ อันนี้ก็คือข้อดีของมันนะครับ ตัดง่ายสะดวกนะครับ ตัดง่ายสะดวกใช้งานได้ดีเลย ฟันของมันจะเป็นแบบนี้ เป็นฟันรถเกี่ยวนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ตีเส้นแบ่งครึ่งนะครับ ตีเส้นแบ่งครึ่ง เพื่อที่จะให้มัน ได้ศูนย์กันเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อที่จะให้ฟันเนี่ยมันได้ศูนย์เท่าที่จะทำได้ เพราะว่าถ้าหากฟันหนึ่งตรง แต่ว่าฟันหนึ่งเอียงมาแบบนี้ เฉียงมาแบบนี้ หรือว่าเฉียงมาแบบนี้ นะครับ หรือว่าระยะฟันเนี่ยมาถึงตรงรูเนี่ย ฟันหนึ่งอยู่ใกล้กันแบบนี้ อีกฟันหนึ่งอยู่ห่างกันแบบนี้เลย แบบนี้ไม่ได้นะครับ ฟันเนี่ยต้องเสมอกัน ความห่างจากขอบตรงนี้มาถึงรูเนี่ย ขอบรูเนี่ย ทั้งสองข้างเลยมันต้องเสมอกันนะครับ เวลาตัดแล้วมันจะได้ใบมันจะได้ไม่กระพือนะครับ ก็เอามาฝากกันสำหรับเกษตรกรทุกคนที่ สนใจจะ DIY ใบตัดหญ้าให้วัวครับ เวลาตัดก็ เนี่ย คนเราเป็นคนถือเครื่องนะครับ เวลาหันลงไปมันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะตัดไปปืดปืดปืดน็อตจะหันขึ้นด้านบนหันขึ้นฟ้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธี DIY ครับ